เพื่อนๆวันนี้พักงานหนึ่งวันนี่ มาดู มาดูหนองน้ำบ้านเราอ่ะ หนองใหญ่มากเลยเพื่อนๆพักนั่นมีคนพายเรือด้วยเห็นไหมคะ พายเรือหาหา ดักปลาเนาะหาปลาหาหอย อุดมสมบูรณ์มากค่ะเพื่อนๆ ดอกบัวนี่ก็ใหญ่โอ้โห ใหญ่มากเลยอ่ะ มีนกกระยางด้วย เห็นไหมคะนกกระยางบินเป็นเป็น เป็นทะเลบัวแดงเลยนะคะฝั่งนู้นจะเป็นบัวแดงทั้งหมดเลย แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นบัวเผือนน่ะบัวสีม่วงค่ะ กับบัวขาวเนาะ สวยงามมากๆเลยอ่ะ มานั่งเล่นเย็นตาสบายใจเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยแหละค่ะที่นี่คือแหล่ง แหล่งน้ำที่ใช้สำหรับหมู่บ้านเราสามสี่หมู่บ้านเนาะค่ะ อันนี้คือ อยู่ห่างจากบ้านเราประมาณสามกิโลวันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนก็เลยแวะมาเที่ยว มาแนะนำให้รู้จักนะคะน่าเที่ยวนะคะเพื่อนๆที่นี่ต่อไปอนาคตก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเพราะว่า มีบัวเยอะหลากหลายสายพันธุ์เนาะ ทั้งบัวสีม่วงบัวสีแดงทั้งเป็นแหล่งอาหาร น่าเที่ยว น่าพักผ่อนเนาะ มีเรือด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆมีเรือด้วย เวลาเหนื่อยๆก็มาพัก สองสามชั่วโมง แล้วก็กลับไปสู้งานใหม่เนาะเพื่อนๆการพักผ่อนของชาวไร่ชาวนาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มีแหล่งธรรมชาติ หอยเชอรี่ตัวใหญ่นะเพื่อนๆแถวนี้หอยเชอรี่มีแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นชื่อนะคะหอยเชอรี่ที่นี่อ้วนมาก ปลาก็เยอะตอนกลางคืนเขาก็จะมาหาปลากันโอ้ยนี่นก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  เต็มเลย นี่ ที่อยู่อาศัยของนกด้วยเนาะ แหล่งน้ำธรรมชาติ อันนี้กี่กิโลก็ไม่รู้ใหญ่มากเป็นหนองน้ำที่ใหญ่มาก อุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่แหละ หมู่บ้านเราก็จะมีแหล่งน้ำใหญ่ แต่ว่าที่บ้านเราจริงๆไม่มีแหล่งน้ำหรอกค่ะ <laughs> มันไกล ก็เขา แหล่งน้ำตรงนี้เขาจะเอาไปทำน้ำประปาเนาะเพื่อนๆแล้วก็ทำมาหากินได้ด้วยหากับข้าวกับปลาก็อยู่ในแหล่งน้ำนี้ทั้งหมดเลย สวยไหมคะเพื่อนๆพามาดูค่ะ เป็นไงคะน่าเที่ยวไหมคะ เห็นดอกบัวไหมคะ ดอกใหญ่มากเลยอะ่ะ เห็นไหมมีแต่ดอกใหญ่ๆเพื่อนๆสีขาวก็มี สีม่วง เห็นไหมคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ซูมให้ดูค่ะ ซูมให้ดู เห็นไหมคะ นี่ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ท้องฟ้าก็สวย เห็นไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นู้นทางนู้นเป็นบัวแดง แดงไปหมดเลย ทางนี้ก็จะเป็นบัวม่วง โอ้ มีปลาด้วย ชอบจัง สดชื่น คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบายเพื่อนๆ